ธรรมะจากต่างแดน ณ ประเทศแคนาดา พระธรรมเทศนาโดย พระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อ วิริยังค์ สิรินธโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ
สวัสดี คนเราทุกคน ที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้ ท่านกล่าวว่ามีสภาพอันเดียวกัน คำว่าสภาพอันเดียวกันนั่นคืออะไร เกิดอันเดียวกัน แก่อันเดียวกัน เจ็บอันเดียวกัน ตายอันเดียวกัน ก็ไม่เลือกบุคคลผู้นั้นจะเป็นราชามหากษัตริย์เศรษฐีคหบดี พ่อค้าประชาชนยาจกวณิพก เป็นหญิงเป็นชายเป็นชาติใดภาษาใด ก็จะต้องมาลงอันเดียวกันคือเกิดแก่เจ็บตาย ไม่มีใครที่เรียกว่าจะอยู่จนกระทั่ง ไม่รู้ฟ้าดินทลายมันเป็นไปไม่ได้ต้องตายด้วยกัน เพราะฉะนั้น การที่เราเกิดมาและมีชีวิตนั้น จึงเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ น่าอัศจรรย์ที่ว่าการหายใจของคนเราเนี่ยนับ ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งถึงวันสุดท้ายกี่ครั้งเรานับไม่ถ้วน และการหายใจนั้น ก็จะต้องมีแรงดัน คือถ้าไม่มีแรงดันแล้ว เมื่อไหร่ก็หายใจไม่ได้ก็ตาย เพราะฉะนั้น ท่านถึงได้กล่าวว่าชีวิตของคนเรานี้ แปลว่าการต่อสู้ ต่อสู้เพื่อให้มีชีวิตอยู่ ก็คือแรงดัน เมื่อหายใจมันก็ต้องมีแรงดันกลับถ้าไม่งั้นมันก็ตาย เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นการต่อสู้ของเราจึงเรียกว่าต่อสู้อย่างอัศจรรย์ จะมีชีวิตอยู่ ห้าสิบปีเจ็ดสิบปีเก้าสิบปีร้อยปีอะไรก็แล้วแต่ เราต้องนับว่าเราหายใจกี่ครั้ง และเราต่อสู้ทุกๆนาทีและวินาทีนี้ เราก็ต่อสู้ด้วยว่าต้องการมีชีวิตอยู่ นี่เมื่อมีชีวิตอยู่นี่เราก็พูดได้เราก็รู้จักเจ็บจากปวดรู้จักสุขจากทุกข์ รู้จักอิ่มรู้จักอร่อยรู้จักความเพลิดเพลินรู้จักความโศกเศร้า รู้จักความเสียใจรู้จักร้องไห้ร่ำไรรำพัน อะไรมันมีหมด สิ่งเหล่านี้พระพุทธเจ้าเรียกว่าโลกธรรม โลกธรรมนี่คือ สรรนินทาสรรเสริญ สุขทุกข์เนี่ยเป็นอย่างมันมี เรียกว่าโลกธรรม เมื่อโลกธรรมเกิดขึ้นอย่างนี้ในชีวิตของเราก็จะต้องเจอ เจอทั้งสุขแล้วก็เจอทั้งทุกข์ ด้วยเหตุนั้น ศาสนธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า จึงได้เข้ามาแทรกแซงชีวิต ของคน เมื่อเข้ามาแทรกแซงชีวิตของคนแล้วทำให้คนเป็นอะไร ทำให้คนได้รับการพัฒนา ทำให้คนได้รับความสุข ทำให้คนได้รับความมีคุณธรรม ทำให้คนมีความเมตตากรุณา ทำให้คน มีสิ่งที่เรียกว่าใจกว้างให้ ทุกสิ่งทุกอย่างเสียสละเพื่อเพื่อนมนุษย์ อะไรเหล่านี้ เมื่อเป็นเช่นนั้นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า จึงสมควรแก่การที่พวกเราจะได้รับเอาไว้ เพราะว่าเป็นสิ่งพิเศษ จากที่เราต่อสู้อย่างอื่น เราต่อสู้อย่างอื่นนี่เพื่อคำข้าว เราต่อสู้อย่างอื่นเพื่อความอร่อยอร่อย เราต่อสู้อย่างอื่นเพื่อความสุขอยู่ในบ้านคฤหาสน์ หรือเรา ได้รับความสุขเพราะว่าอยู่ด้วยความสบาย อะไรเหล่านั้น สิ่งเหล่านั้นนั่นเป็นเพียงเพื่อ อยู่ด้วยความต่อสู้เท่านั้น แต่ถ้ามีคำสอนของพระพุทธเจ้าแทรกแซงเข้ามา ในจิตใจของเราแล้วนิดหนึ่งก็ยังเป็นสิ่งดี มากขึ้นก็เป็นสิ่งดี มากมายก็เป็นสิ่งดีแล้วก็คำสอนของพระพุทธเจ้าพระองค์ก็แสดงอย่างง่ายๆเพื่อให้พวกเราพากันทำ อย่างง่ายที่สุด ง่ายที่สุดก็คือการภาวนา ภาวนาเนี่ยอย่างการนึกพุทโธเขาเรียกว่าภาวนามัย อย่างการสวดมนต์นี่ก็ก็เรียกว่าภาวนามัย เมื่อเราทำขึ้นมาทุกอย่างนี่มันจะกลายเป็นบุญ คำว่าบุญคือความดี ความดีเขาเรียกว่าบุญ เมื่อเราสวดมนต์ก็บุญเรานั่งสมาธิก็บุญ ทีนี้เรา นอกเหนือจากนั้นเราก็บริจาคทานเท่าที่เราจะทำได้ก็เป็นบุญ นอกเหนือจากนั้นเราช่วยสงเคราะห์เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ก็ยังเป็นบุญ อย่างท่านกล่าวไว้ว่ามีเหยี่ยวตัวหนึ่ง มันเฉียวเอาลูกไก่ในวัด ไก่มันอยู่ในวัด แล้วก็เฉียวผิดไปเฉียวเอาต้นหญ้า เต็มกำมันออกไป เท่านั้นคือเรียกนกนั้นก็ได้บุญแล้ว พอมันตายมันก็กลายไปเป็นเทพอย่างนี้เป็นต้นท่านกล่าวไว้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามีพระพุทธศาสนา เข้าแทรกแซง ที่เราจะสามารถทำได้ เท่าไหร่นั่นน่ะ นั่นคือเป็นส่วนพิเศษ แล้วก็สามารถพัฒนาตัวเรา สามารถทำให้ตัวของเรานี้พิเศษขึ้นไปด้วย พิเศษอย่างไร เมื่อธรรมะเข้าสู่ตัวของบุคคลผู้นั้น มากเข้ามากเข้า บ้างก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบ้างก็ได้สำเร็จเป็นพระสกิทาคา บ้างก็ได้สำเร็จพระอนาคาบ้างก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ นี่คือธรรมะของพระพุทธเจ้าได้เข้าแทรกแซงเข้าไปแล้ว แล้วก็ผลก็ออกมา เมื่อเป็นพระโสดาแล้วก็ต้องไปเกิดเป็นชั้นเทวดา แล้วก็สามารถเข้าพระนิพพานไปได้ ไม่เกินกว่าเจ็ดชาติอย่างนี้เป็นต้น และถ้าหากว่า เรายังไม่ถึงขั้นนั้นแต่เราก็นั่งสมาธิภาวนาไปตามปกติ มันก็เป็นเรื่องที่ทำให้เราไปสู่ โลกสวรรค์ได้ เหมือนกัน ดังที่ท่านแสดงไว้ในมหาสมัยสูตรว่าพุทธังสรณังคตาเส นะเตขมิจฉันติอปายภูมิง มนุสสังเทหังเทวกายัง ปุเรสามีติ ชัดแจ้ง พุทธังสรณังคตาเสเรามามีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ด้วยการนึกเพียงพุทโธเท่านั้นก็เป็นที่พึ่งแล้วจะนึกยิ่งนึกมากครั้งเข้าก็ยิ่งดี นี่ก็เรียกว่ามีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งก็เรียกว่าพุทธังสรณังคตาเส นะเตขมิชันติอปายภูมิงปิดอบายได้เลย คำว่าปิดอบายได้เลยนั่นก็คือไม่ต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่ต้องไปเกิดเป็นเปรตไม่ต้องไปเกิดเป็นอสุรกาย อย่างนี้เป็นต้น ไม่ต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอย่างนี้เป็นต้น นั่นเขาเรียกว่าอบายไปเกิดที่นั่นแล้วก็ลำบากแล้ว ไม่รู้จะอยู่กี่ภพกี่ชาติไปเป็น หมูเป็นหมาเป็นกาเป็นไก่อะไรเงี้ยมันก็ยุ่ง เรียกว่า นาเตขมิชันติอปายภูมิง ไม่ต้องไปอบายมนุษย์สังเทหัง เทหังแปลว่าละ มนุษย์ละจากกายมนุษย์มนุษย์ ละจากกายมนุษย์ มนุษย์สังเทหังเทวกายัง กายของเราก็กลายเป็นกายเทพอย่างนี้เป็นต้น เมื่อเราได้มีศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนาอุตสาห์ปฏิบัติไปตลอดชีวิตที่เราจำเป็นที่จะต้องตายต่อไป สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นกุศลติดตนตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติ ไม่ว่าเราจะทำกุศลนิดหนึ่งก็ทำมากก็ตาม จะต้องติดตนตามตัวเราไปช่วยเราอยู่ตลอด ด้วยเหตุนั้น มีผู้ที่ท่านได้กล่าวไว้แล้วว่า คำสอนของพระพุทธเจ้านั้นเป็นของดีเป็นของวิเศษ นับว่าเป็นแก้วรัตนมงคลของโลกท่านทั้งหลาย อย่า พากันประมาทเลย พากันมาคิดถึง ถ้าพระคำสอนของพระพุทธเจ้าใครยังกินเหล้าเมายากินยาเสพติดนะทำสิ่งที่ผิดศีลพากันละเสียเข้ามาปฏิบัติธรรม เมื่อปฏิบัติธรรมแล้วพระธรรมย่อมรักษารักษาบุคคลผู้นั้นไม่ให้ตกไปในที่ชั่วสวัสดี
สาธุ